ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจบนหน้าโพสต์ IG ของเราเนาะใครนะครับที่โพสต์รูปภาพไปแล้วนะครับยอดไลค์ยอดถูกใจตรงนี้น้อยๆก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก็ขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social กันได้เลยเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยใครนะครับที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลย เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะครับเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนพวกคนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันนะครับ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเขาก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยเนาะหลักๆนะครับเขาก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ IG ก็แล้วกันหมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของถูกใจ Instagram และประกัน30วันตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามากันได้เลยนะครับแล้วก็หาบริการที่ต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยเนาะบริการตรงนี้เว็บไซต์เขาก็จะเลือกให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็กลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์ยอดถูกใจนะครับไปวางใส่บนหน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยเนาะจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมันสูงตรงนี้กันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก100ก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวน100ไลค์ของเรานะครับก็ตกอยู่แค่1 บาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่ 4 ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Money Wallet อังเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมเกิน500 บาทขึ้นไปแล้วเขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่า700กว่าเรื่องเลยมีทางภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะ ทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้ว ก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับ ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์เขาก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย เพื่อนๆก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านโดยกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่ติดปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับ ก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินกันได้เลยเนาะแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้ เขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับ แจ้งปัญหาแล้วก็เลขออเดอร์ ใครนะครับที่มีความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีรูปภาพนะครับหรือว่าหลักฐานต่างๆเนาะอยากจะแนบสลิปไปกับแอดมินก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูยอดไลค์ของเราดีกว่า ว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็มีแค่ 10 คนเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ แล้วมาดูกันนะครับ อ่ะหลังจากที่เรากดรีเซ็ตไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดถูกใจของเราก็ขึ้นมาเป็น 217 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจากเดิมก็มีแค่ 10กว่าคนเองเนาะ ก็ทางเว็บไซต์นะครับเขาทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับ เป็นอะไรที่ใจดีสุดไปเลยเนาะ เราใส่ไปแค่ 100 คนเองนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย พอมาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆคุณ หรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณเติมต่ำ100 บาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นถึง5%ลิงก์นะครับผมก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้ว หรือไม่ก็สแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลย ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ